สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เรามาดูว่าชาวเซนไดเขาเตรียมพร้อมสำหรับคนไทยมากขนาดไหนนะครับ ด้านหลังที่เห็นอยู่นี่คือการทดลองชิมผลไม้นะครับ โดยกลุ่มเป้าหมายคือคนไทยเท่านั้นนะฮะให้ทดลองชิมแล้วก็สอบถามความคิดเห็นแบบเอาจริงเอาจังเลยทีเดียวแล้วเราเข้าไปดูบรรยากาศกันครับ ครับตอนนี้ตอบแบบสอบถามเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราไปเดินดูรอบๆกันอีกหน่อยฮะมีคนไทยมาตอบแบบสอบถามหลายคนเลยทีเดียวครับ
การวิจัยคราวนี้นะครับ หลักก็คือความชื่นชอบในรสชาติของแอปเปิลแต่ละสายพันธุ์รวมทั้งสตรอเบอรี่แต่ละสายพันธุ์นะครับ แบบสอบถามวิจัยเนี่ยเป็นจริงเป็นจังมากๆนะครับ ตามแบบทดสอบของโฆษณาเลยทีเดียวฮะ
วันนี้เราไปทำอะไรครับแบบสอบถาม
อ๋อ มาสำรวจการวิจัยเกี่ยวกับ ความนิยมของคนไทยกับผลิตภัณฑ์ผลไม้ญี่ปุ่นครับ
นอกจากแอปเปิลแล้วนะครับ ก็มีการเอาสตรอเบอรี่มาทดสอบด้วยเหมือนกัน 2,002 รสชาตินะครับ ก็ เตรียมมาเยอะแยะเต็มไปหมดเลยฮะ น่าทานมากๆนะครับ แต่ว่าเขาให้ทานแค่ 2 ลูก อย่างละรสชาติเท่านั้นเองครับ ช่วงนี้นะครับจะเห็นการทดสอบและวิจัยแบบนี้บ่อยๆนะฮะที่ญี่ปุ่น เพราะว่าทางญี่ปุ่นกระตือรือร้นที่จะทำแบบทดสอบนะครับ และเพื่อที่ศึกษารสนิยมความชื่นชอบของคนไทยก่อนที่จะจัดเตรียมและจัด ผลไม้ที่เหมาะสมให้กับคนไทยในการที่แวะมาเยี่ยมชมที่เซนไดนะครับ แล้วก็เลือกผลไม้ที่ตัวเองชอบกลับไปฝากพี่น้องที่บ้านนะฮะ จริงๆแล้วปัจจุบันเนี่ยตอนนี้ ญี่ปุ่นเขายังไม่อนุญาตให้ซื้อผลไม้กลับบ้านได้นะครับ แต่ว่าเห็นวิจัยตัวนี้แล้วเนี่ยอนาคตเห็นได้ชัดเลยว่า อีกไม่นานเราได้ซื้อแอปเปิลซื้อสตรอเบอรี่หรือหลายๆอย่างจากญี่ปุ่นกลับบ้านกันแน่นอนเลยครับ โดยส่วนตัวนะครับคิดว่าทุกแบบที่ชิมนะฮะซื้อกลับหมดเลยครับ ชอบทุกอันเลยครับ
หลังจากทำแบบสอบถามแล้วนะครับ ก็มาดูว่าเขาปอกแอปเปิลกันยังไง แล้วก็ผ่าแอปเปิลกันยังไงครับ
คราวนี้มาฝากกันนะครับ ที่เห็นอยู่นี่คือเครื่องปอกเปลือกแอปเปิลนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยเสียบลูกลงไปนะฮะแล้วก็ปอกปั๊บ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 โดยอัตโนมัติเลยโอ้โหเจ๋งมากๆสะดวกรวดเร็วนะครับ ไม่เป็นอันตรายแล้วก็สามารถที่จะทำได้อย่างรวดเร็วมากๆเลย นอกจากนั้นแล้วยังมีอุปกรณ์เพิ่มเติมอีกชิ้นหนึ่งที่เห็นแล้วทึ่งมากๆนะคือเครื่องผ่าแอปเปิลครับผมนี่ฮะ เป็นกลมๆนะกดชาร์ปโป๊ะโอ้คือ โอ้โห ทีเดียวเท่านั้นเองฮะสะดวกมากๆ เห็นแล้วถูกใจอยากซื้อกลับบ้านจริงๆเลยครับ